เถาวัลย์ผูกเป็นของทนสิทธิ์อย่างหนึ่งที่หายากมาก พบเจอได้ในป่าลึก ต้องเป็นเถาวัลย์ที่ผูกกันขึ้นมาเองตามธรรมชาติ และเงื่อนที่ผูกนั้นต้องไม่สามารถแกะออกได้ด้วยค่ะ เถาวัลย์ผูกถือเป็นเครื่องรางทนสิทธิ์ที่มีฤทธิ์ในตัว ว่ากันว่าถ้าบ้านไหนมีเถาวัลย์ผูก บูชาติดไว้กับบ้านเรือน จะทำให้คนในบ้านรักใคร่กลมเกลียว มัดจิตมัดใจให้คนในบ้านรักกัน ไม่แยกจากกันค่ะ หากบูชา
นี่ครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสวันครูนะครับ ตัดก็เป็นวันดีด้วยนะครับพี่ๆไปไปช่วงมันต่อไปนี่ เดี๋ยวไปหาอีก ที่ผมตัดมา เมื่อกี้ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจชิ้นนี้ก็ คอมเมนต์มาครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องบอมโคเท่เดินป่าท้าผีนะครับ พี่ๆครับ ผมกับ พาพี่ๆเข้าป่ามาเช่นเคยนะครับ ผมก็ได้เข้าป่ามาประมาณช่วง ประมาณจะ เก้าโมงกว่าๆแล้วนะครับ แล้วผมก็มาเปิดคลิปตอนนี้ก็ประมาณบ่ายหนึ่งครับ ซึ่งตอนผมก็หา เครือเถาหลงมาเรื่อยๆแล้วครับ ผมก็เลยว่าคันถ้า ยังไม่เจอผมก็จะไม่เปิดกล้องครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิดกล้องแล้วเพราะผมเจอแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ผมเข้ามาในป่าที่ลึกมากนะครับ พี่ๆครับก่อนที่จะไปชมคลิปเต็มขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บอมโคเทครับผม และก็ถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจเถาวัลย์ ผูกเถาวัลย์หลง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ ขอบคุณครับ ปลาเฮ้าบัดนี้ไปเบิ่งกัน ตอนผมตัด นี่นะครับ ที่ผมตัดมา เมื่อกี้ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจชิ้นนี้ก็ คอมเมนต์มาครับ ก็เป็น ตามความเชื่อกับที่หนึ่งเลยแหละครับ ทางด้านพุทธคุณนี่ สัมพ่อหายากบ่แปลกครับ ของดีย่อมหายากอยู่แล้ว ได้มาเลยชิ้นหนึ่งครับ อันนี้ คือเขี้ยเกี่ยวเขี้ยก้อม ของเถาวัลย์หลงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เหมือนกันเลยกับเถาวัลย์ผูกครับ ได้สองชิ้นแล้วพี่ ไป เดินวนมากไกลแล้วครับ <coughs> ตอนนี้รู้สึก หิวน้ำ นี่ นี่ครับขนาดเขี้ยคดกันแบบนี้ ก็ยังไม่เจอนะครับ อันนี้คือเขาเถาหลงเต็มเลย ฝากพี่ๆที่ติดตามชมคลิปอยู่ตอนนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ กับช่องบอมโคตรเท่ครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือการ สนับสนุนครับ ขอเวลากดซอยบอมโคตรเท่จะเข้านะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจหาเถาวัลย์เห็นแล้วก็เฮ็ดคลิปใหม่ๆสองชิ้นนะครับ เป็นเถาวัลย์หลงครับเครือเกี้ยวเครือก้อมนะครับ พี่ครับ เมื่อนี้ก็ เดินป่ามากกัหลายชั่วโมงครับ หาเถาวัลย์ผูก เถาวัลย์ก้อมนะครับ ซึ่งตัดมาจากเครือเถาหลงนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจกันนี้ สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ มีมีทนสิทธิ์ในโตนะครับพี่ๆนี่ เครือกล่อมเครือเกี่ยวเครือกล่อมนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมก็สิ ได้ออกจากป่าแล้วพี่ๆเพราะว่ามัน จะค่ำแล้วครับมันจะมืดแล้ว ต้องเดินทางกลับอีกไกลครับ แต่ในก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมบอมผมบอมโคเทกะ ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบอมโคเทจะตามหาเถาวัลย์หลงผูกเจอบ่ ค่อยชมกันครับในคลิปหน้า คลิปนี้กะ บ๊ายบายกลับบ้านกันครับ